พี่แล้วทำไมถ้าใจอยากจะรัก story ที่11ใกล้จะจบแล้วเว้ย เปิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยหัวทองก็กำลังเก๊กท่าอยู่นั่นเอง โดยสาเหตุที่เธอเก๊กท่านั่นก็เพราะว่าเธอเนี่ยทำห้องเลอะเทอะนั่นเอง ในห้องที่เลอะเทอะของเธอนั้นเธอไม่สามารถที่จะหากางเกงในของเธอพบได้นั่นเอง จากนั้นเนี่ยเสียงของโลลี่ก็ดังขึ้นเหมือนเธอเนี่ยกำลังหวาดกลัวกับอะไรสักอย่างอยู่ เมื่อหัวทองได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอก็รีบที่จะไปช่วยนั่นเอง แต่เธอนั้นยังหากางเกงในของเธอไม่พบเลย เธอก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ใส่มัน และไปช่วยโลลี่หัวทองนั่นเอง โลลี่หัวทองมาจากไหนวะ ซึ่งคนอื่นๆเนี่ยก็ได้ยินเสียงของโลลี่ด้วยเหมือนกัน โลลี่เนี่ยเขาได้บอกว่าเขาเห็นเงาเป็นสีเขียวๆแวบไปทางนั้นน่ะนะ ในด้านของพระเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าหรือว่าจะเป็นไอ้นั่น ซึ่งก็ทำให้สาวๆคนอื่นๆเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นไอ้นั่นกันหมดทุกคนแหละ แต่พระเอกเนี่ยก็เลยบอกว่าไอ้นั่นที่ว่าน่ะไม่ใช่ไอ้นั่นหรอกนะ แต่ที่เขาหมายถึงน่ะคือผีต่างหาก ซึ่งก็ทำให้สาวๆคนอื่นๆเนี่ยกลัวกันหัวหดสุดๆไปเลย จากนั้นเนี่ยคุณประธานก็เลยบอกกับพระเอกเนี่ยให้ไปดูหน่อยเด้ว่าไอ้เขียวๆนั่นมันคืออะไรวะ ซึ่งคุณประธานเนี่ยก็มีท่าทางที่ดูเหมือนว่าจะกลัวผีแบบสุดๆไปเลย ตอนที่เธอกลัวผีเธอก็ดูเหมือนว่าจะน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นเนี่ยพระเอกก็เลยตัดสินใจที่จะไปดู และถามสาวๆคนอื่นๆว่ามีใครจะไปด้วยหรือเปล่า ซึ่งคุณน้องสาวเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสดีที่จะอยู่กับพี่ของเขา2 ต่อ 2นั่นเอง คุณน้องสาวเนี่ยก็เลยขอไปด้วยนั่นเอง สาวๆคนอื่นๆเนี่ยเมื่อเห็นคุณน้องสาวไปกับพระเอกเนี่ยเธอก็ไม่ยอม พวกเธอนั้นก็เลยจะไปด้วยกันหมดทุกคนแหละ ในขณะที่กำลังเดินสำรวจกันอยู่นั้น ลมเนี่ยมันก็แรงซะเหลือเกิน หัวทองเนี่ยที่ไม่ได้ใส่กางเกงในเธอเนี่ยก็รู้สึกว่าวิว เธอก็เลยส่งเสียงแปลกๆออกมา จนทำให้คนอื่นๆเนี่ยตกใจกันหมดเลย จากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ยังคงเดินต่อไป ครั้งนี้เนี่ยมาที่ที่หญ้าขึ้นเยอะนั่นเอง ก็เลยทำให้หญ้าเนี่ยเสียดสีไปกับหัวทอง ซึ่งทำให้หัวทองเนี่ยส่งเสียงแปลกๆอีกครั้งนั่นเอง จนทำให้คนอื่นๆเนี่ยตกใจกันอีกรอบนั่นเอง หัวทองเนี่ยก็เลยบอกว่านั่นไม่ใช่เสียงกูเว้ย ลองเงี่ยหูฟังดูสิ ซึ่งเสียงแมลงสักตัวเนี่ยก็ไม่ได้ยินเลย หัวทองเนี่ยเธอก็เลยบอกว่าเป็นเสียงที่สาวซิงจะไม่สามารถได้ยินได้นั่นเอง จนทำให้คนอื่นๆเนี่ยรู้สึกตกกระจายแบบสุดๆไปเลย โลกของผมเองก็เลยดูเหมือนว่าลมจะแรงเหมือนกันนะเนี่ย จากนั้นเนี่ยพวกพระเอกก็จะไปทางลัดกันครับ เพื่อที่จะกลับหอกันไวๆนั่นเอง แต่มันจำเป็นที่จะต้องปีนกำแพงนี่ซะก่อนนะ คำถามนั่นก็คือจะปีนยังไงกันล่ะเพราะว่ามันสูงพอสมควรเลย จากนั้นเนี่ยคุณน้องสาวก็มีไอเดียดีๆมานำเสนอนั่นเองให้ขี่หลังพระเอกขึ้นไปนั่นเอง ไม่ใช่ขี่หลังแต่เป็นขี่คอต่างหาก โดยคนแรกที่ขี่คอพระเอกนั่นก็คือคุณน้องสาวนั่นเองทำให้เธอได้รู้สึกนานแล้วนะที่เขาเนี่ยไม่ได้ขี่คอพระเอกนั่นเอง คุณน้องสาวผ่านไปโลลี่เป็นคนที่สองนั่นเอง พอโลลี่ผ่านไปก็เป็นตาของหัวงอก พอหัวงอกผ่านไปก็เป็นตาของคุณประธานนั่นเอง และคุณประธานเนี่ยก็แกล้งพระเอกใหญ่แหละ พอคุณประธานผ่านไปก็เป็นตาของหัวทองนั่นเองครับ พอหัวทองได้ขี่คอพระเอกเดียวพระเอกเดียวก็รู้สึกได้เลยครับว่ามันแปลกๆ ไม่แปลกได้ไงฟ้าก็โนเกงลิงนี่หว่า แต่ในด้านของพระเอกนั้นก็ไม่ได้ใส่ใจหรือสนใจอะไรมากมายครับ จนผ่านกำแพงนี้ไปได้ จากนั้นเนี่ยบรรยากาศของมันก็น่ากลัวซะเหลือเกินครับ และได้มีอีกาตัวหนึ่งโผล่ออกมา จนทำให้คนในกลุ่มเนี่ยแตกกระจายกันเลย ตัวใครตัวมันไว้หนีกันเป็นคู่ๆไป หัวงอกนั้นอยู่กับโลลิหัวทองอยู่กับคุณน้องสาว พระเอกนั้นอยู่กับคุณประธาน ซึ่งคุณประธานเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะกลัวผีมากเลยครับ เดินเกาะพระเอกแบบไม่ยอมปล่อยเลย คุณน้องสาวที่อยู่กับหัวทองเนี่ยเขาก็รู้สึกตกใจมากครับว่าทำไมหัวทองในวันนี้เนี่ยถึงได้ทำตัวแปลกๆนั่นเองซึ่งหัวทองกับคุณนกสาวเนี่ยโดยปกติทั่วไปแล้วพวกเขาก็มักจะทะเลาะกันอยู่แล้วในวันนี้มาอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2อีกทะเลาะกันไม่ต้องพูดถึงแน่นอนครับคุณนกสาวเนี่ยก็ได้บอกกับหัวทองว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยคือพี่ชายของเขาเท่านั้นเขาเนี่ยจะแต่งงานกับพี่ชายของเขาให้ได้ถ้าหากว่าเขาสามารถแต่งงานกับพี่ชายของเขาได้เนี่ยเขาก็จะชนะหัวทองเนี่ยก็เลยบอกว่าแต่งงานกับพี่ชายสุดที่รักที่เป็นสายเลือดเดียวกันถ้าทำได้ก็คงจะดีนะซึ่งพอหัวทองพูดแบบนั้นเนี่ยคุณนกสาวก็หัวร้อนแทบจะทันทีและบอกว่าเขาเนี่ยจะเป็นนายกและจะเปลี่ยนกฎหมายนั่นเองให้พี่น้องนั้นสามารถแต่งงานกันได้ซึ่งหัวทองเนี่ยก็ทำหน้าเหมือนกับดูถูกคุณนกสาวอยู่นั่นเองซึ่งคุณนกสาวเนี่ยก็เลยบอกกับหัวทองไปว่าหน่อยแน่ดูถูกกันอีกแล้วนะซึ่งหัวทองเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าเขาเนี่ยไม่เคยดูถูกคุณนกสาวเลยตั้งแต่วันแรกที่พวกเราได้เจอกันย้อนอดีตอีกแล้วครับพี่นางย้อนกลับไปเมื่อ6 ปีที่แล้วคุณน้องสาวนั้นได้เข้ามาเรียนโรงเรียนแห่งนี้เป็นวันแรกนั่นเองซึ่งคุณน้องสาวในตอนนั้นเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลยคนในห้องเรียนทุกคนต่างก็ชอบเธอแน่นอนครับว่าหัวทองเนี่ยก็ได้คิดเหมือนกับคนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันหัวทองที่รู้สึกสนใจในคุณน้องสาวก็เลยไปหาคุณน้องสาวและหัวทองเนี่ยก็ได้พูดคุยกับคุณน้องสาวครับและเธอเนี่ยได้ถามคุณน้องสาวไปว่าเธอบอกนามสกุลผิดตอนแนะนำตัวเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าและคุณน้องสาวเนี่ยก็เลยยอมเล่าทั้งเรื่องพ่อแม่และเรื่องที่เธอกับพี่นั้นต้องแยกออกจากกันพี่ชายนั้นถูกครอบครัวอื่นพาไปเลี้ยงดู และคุณน้องสาวเนี่ยยังบอกต่ออีกว่าพี่ของเขาน่ะเคยพูดเอาไว้ว่าสักวันจะมารับและจะไปอยู่ด้วยกันและเขาเนี่ยจะต้องเป็นเด็กดีเพื่อไปพบกับพี่ของเขาอีกครั้งและในตอนนั้นหัวทองเนี่ยยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าคุณน้องสาวเนี่ยชอบพี่ชายของเขาในฐานะผู้ชายคนหนึ่งและในระหว่าง6 ปีนั้นหัวทองกับคุณน้องสาวเนี่ยก็กลายเป็นคู่ปรับกันโดยปริยายซึ่งที่จริงแล้วหัวทองเนี่ยอยากสนิทสนมด้วยในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งแท้ๆเลยนะก็ต้องเข้าใจด้วยนะว่าเธอเนี่ยปากไม่ตรงกับใจซินเดอเรลล่นั่นเอง6 ปีต่อมาในวันที่คุณน้องสาวนั้นรอคอยมาตลอดก็ได้มาถึงครับเป็นวันที่พระเอกนั้นจะได้มาอยู่กับคุณน้องสาวของเขานั่นเองซึ่งทำให้หัวทองเนี่ยอยากรู้มากว่าคุณพี่ชายเนี่ยเป็นคนยังไงทำไมคุณน้องสาวเนี่ยที่จะต้องลุกเลยเขาขนาดนั้นด้วยและทำให้หัวทองนั้นได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปหาพระเอก
อาบน้ำเสร็จแต่ไม่มีชุดเปลี่ยนเลยไม่ได้สวมเลยเนอะ
แต่งงานกันนะคะ พี่ขา
ได้สิ แต่งงานกันเถอะอากิโกะ
ฉันจะยอมแต่งด้วยก็ได้นะ จงสำนึกขอบคุณซะเถอะ
ขอบคุณนะ ดีใจจังเลย คุณอาซูระ ไม่สิ อานะ
ท่านพี่อากิโตะคะเราแต่งงานกันเถอะ
แน่นอนอยู่แล้วอาริสะ ด้วยความยินดี
อากิโตะเราคิดว่าเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีของนายได้นะ
อ้าวคิงเบ ฉันก็คิดว่าเป็นสามีที่ดีของเธอได้เหมือนกัน
อากิโตะคุงรังเกียจสาวรุ่นใหญ่หรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เลยครับ พูดเป็นเล่น ผมยินดีด้วยซ้ำนะครับเนี่ย จากนี้ไปก็รบกวนด้วยนะครับ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องส่วนตัวเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาทุกคนมาเริ่มคืนแรกกันเลยเถอะนะ ก่อนอื่นไปเตรียมที่นอนซะ
โอ้